ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในช่องKRUGOT ISSARA นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับบรรยากาศในการสอบนะครับซึ่งเป็นการสอบเก็บคะแนนทั่วไปนี่แหละนะครับในห้องเรียนครับหลังจากทำการเรียนการสอนเสร็จแล้วนะครับซึ่งในการสอบครั้งนี้นะก็จะเป็นรูปแบบในการสอบผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเราจะไปสร้าง Google Form นะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยทำข้อสอบทำใน Google Form แล้วก็ข้อสอบมันก็จะออกมาเป็นคะแนนนะครับหลังจากที่ส่งคำตอบนะครับคราวนี้ในการสอบครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสอบโดยทั่วไปนี่แหละปกติอย่างที่พูดไปครับแต่จะสามารถเปิดดูหนังสือได้นะครับหรือว่าที่เรารู้จักในการแบบว่าสอบแบบ openbook นะครับเราสามารถหาความรู้หาคำตอบจากในหนังสือได้เลยในการสอบครั้งนี้นะครับ
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาโทรศัพท์ขึ้นมาครับเอาหนังสือเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เอาหนังสือขึ้นมา เดี๋ยวค่อยหาต้องไปหาโทรศัพท์มาไปยืมเพื่อนก็ได้ไป ยืมเพื่อน
ใครเปลี่ยนรูปกลุ่มอ่ะ
คนหนึ่ง อ่านหนังสือเอาหนังสือมาครับถ้าใครไม่มีหนังสือก็มาหยิบตรงนี้ได้นะครับเอาหนังสือไปอ่านก่อนเอาไปดูก่อนนะครับใครไม่มีหนังสือมาหยิบที่หน้าห้องก่อนนะครับมีให้หยิบตรงนี้
สอบทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะพี่
อ่านสอบตั้งแต่เรื่องที่เรียนมาทั้งหมดเลยตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับจนถึง ไม่มีข้อเขียนครับมีข้อเขียน เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับเข้าไลน์ไว้เข้าไลน์กลุ่มไว้ ตอนเที่ยงก็ส่งตอนเที่ยงก็ส่ง เข้าไลน์กลุ่มไว้ใครไม่มีโทรศัพท์นะครับต้องไปยืมโทรศัพท์เพื่อนนะครับหรือว่าจะไปสอบที่ห้องคอมก็ได้ นั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อนไม่คุยกันไม่คุยกัน ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มไลน์ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มไลน์ครับผมจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่ม ทุกคนต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองครับเพื่อที่จะลงทะเบียน ใครไม่รู้เลขที่ตัวเองนะครับมาดูเลขที่ตัวเองข้างหน้านี้มาดูเลขที่นะครับ เลขที่ต้องลงตามเลขที่ตรงนี้นะครับเลขที่ต้องลงตามเลขที่ ลงตามเลขที่วิชาวิทยาศาสตร์นี้ พร้อมหรือยังครับ ครูจะเปิดสอบ เป็นเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงนะครับฉะนั้นให้พวกเราทำภายในเวลา ส่งข้อสอบเสร็จปุ๊บมันจะมีคะแนนขึ้นมาเองนักเรียนจะรู้ทันทีทั้งหมดมี40 ข้อ 40 ข้อ 20 คะแนนนะครับถ้าคะแนนออกมา20 ข้อแสดงว่านักเรียนสอบผ่านได้10 คะแนนโอเคไหมนะครับถ้านักเรียนได้กว่าต่ำกว่า20 ข้อก็คือไม่ผ่านนะครับต้องสอบใหม่นะโอเคนะครับอันนี้เป็นข้อสอบกลางภาค
คะแนนเป็น
ส่งแล้วนะ กดเข้าไปแล้วก็
0.5 คะแนน
ทำได้เลยนะครับเปิดดูหนังสือได้ นะเปิดดูหนังสือ search อินเทอร์เน็ตได้แต่ห้ามคุยแชทกันห้ามแคปหน้าจอ ห้ามคุยแชทกันและห้ามแคปหน้าจอนะครับ
ซึ่งจากที่เราเคยสอบกันมาใช่ไหมครับจากที่โรงเรียนเนี่ยเราสอบแบบว่าเราต้องอ่านหนังสือมาก่อนเราต้องจำตัวนั้นตัวนี้มาแล้วก็เอามาสอบใช่ไหมครับแต่ว่าในการสอบครั้งนี้นะครับในวิชาของผมเองเนี่ยผมก็จะ ลองคิดดูว่าถ้าเขามีการทบทวนมาแล้วครับเขาเปิดสมุดหนังสือเขาทบทวนมาจากบ้านนะครับแล้วก็พอมาเจอข้อสอบเนี่ยอาจจะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะครับแต่พอมาเป็นข้อสอบที่สามารถเปิดหนังสือได้เขาอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการตอบคำถามหรืออาจจะกันในส่วนของการเดาคำตอบนะครับก็คือนักเรียนที่ เห็นข้อสอบแล้วก็เดาเดาเดาไปนะครับซึ่งบอกก่อนครับข้อสอบในการสอบครั้งนี้เป็นการสอบ ปรนัยครับ4ตัวเลือกเป็นช้อยนะให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรือว่าคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพียงข้อเดียวนะครับแล้วก็ ในการกันคนที่จะเดาข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับสำหรับการสอบแบบ Open Book นี้นะครับ ผลตอบรับจากการสอบครั้งนี้ครับก็ปรากฏว่านักเรียนครับสามารถสอบผ่านนะสามารถสอบผ่านได้มากกว่าเดิมครับจากที่เป็นการสอบแบบไม่ต้องเปิดหนังสือนะครับก็คือสอบทั่วไปเลยจำเอาสำหรับคนที่เดาก็เดาไปครับสำหรับคนที่ ไม่ได้อ่านมาหรืออ่านมาก็อาจจะไม่แน่ใจในคำตอบของตัวเองครับซึ่งการสอบแบบนี้ก็จะเป็นการช่วยให้นักเรียนนะครับผ่อนคลายได้ด้วยนะครับก็รู้สึกว่า ไม่ต้องซีเรียสเกินไปไม่ต้องเครียดกับข้อสอบเกินไปนะครับซึ่งทุกวันนี้เราทำการเรียนการสอนเนี่ยก็มีการหยุดบ้างครับจากการ สถานการณ์โควิดนะครับคือเมื่อพบ ซึ่งช่วงที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการเรียนออนไลน์มากกว่าครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราอาจจะได้สอนไม่เต็มที่นะครับได้นักเรียนมาเรียนได้ไม่เต็มที่ในที่โรงเรียนนะครับก็เขาก็ต้องหาความรู้เพิ่มเรียนออนไลน์นะครับสำหรับคนที่มีความพร้อมก็อาจจะเรียนได้สำหรับคนที่ไม่มีความพร้อมก็อาจจะพลาดจุดนี้ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยการสอบแบบ Open Book เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้ ผ่อนคลายหรือว่าได้หาความรู้เขาด้วยเพราะว่าเวลาเขาเจอข้อสอบเนี่ยเขาเจอคำถามครับเขาก็อ่านคำถามเสร็จปุ๊บเขาเห็นคำตอบเขาก็ต้องไปดูในหนังสือว่ามันอยู่เรื่องไหนนะครับเขาก็ไปเปิดอ่านก็เป็นการทบทวนให้นักเรียนได้ทบทวนด้วยว่าเราอ่านเรื่องนี้มาเราเรียนเรื่องนี้มาแต่เราอาจจะจำไม่ได้เราก็ไปเปิดทบทวนก็เป็นการทบทวนแล้วก็มั่นใจในคำตอบที่ตัวเองตอบมาด้วยครับถูกหรือผิดเราก็จะไปเฉลยในอีกขั้นตอนต่อไปนะครับ
อ่านโจทย์ดีๆนะเขาถามข้อไหนไม่ใช่นะ ข้อไหนไม่ใช่ต้องตอบข้อที่ไม่ใช่นะอย่าไปตอบข้อที่ใช่นะครับผิดมาหลายคนแล้ว อ่านดีๆนะครับข้อไหนไม่ใช่ก็ต้องหาข้อที่ไม่ใช่นะ โจทย์เขาจะเอามาให้เราวิเคราะห์นะครับ
ก็ผมก็หวังว่านะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณครูหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับ ที่จะ เอาไปปรับใช้นะครับ ซึ่งมันก็มีมานานแล้วในการสอบแบบนี้ครับ Open Book เปิดหนังสือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา ใส่ใจหรือว่ามองจุดประสงค์ตรงนี้ให้มัน จริงจังนะครับ ว่ามันเป็นผลประโยชน์ทั้งตัวเด็กเองทั้งตัวครูเองนะครับ ทั้ง บรรยากาศที่มันเป็นณปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะไปปรับใช้ก็ได้ในภายหน้านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องKRUGOTด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิป หาเนื้อหาเกี่ยวกับในสถานศึกษาเนื้อหาที่สนใจนะครับ ใครสนใจเนื้อหาไหนก็ลอง พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับเผื่อผมทำได้ผมก็จะทำลงไปใน YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามช่องKRUGOT ISSARAด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ